ให้เพื่อนผมทำงานให้พี่หรือเปล่า
พวกเราเป็นแค่นักเรียนนะเว้ย จะไปเสี่ยงทำไม
โอ๊ยจริงด้วยอ่ะถ้าสมมติว่ามันรู้ว่าฉันเป็นคนแจ้งนะมันไม่ฆ่าฉันตายหรอไม่เอาด้วยอ่ะฉันยังไม่อยากตายนะ
ถ้าเอาตรงๆแบบลูกผู้ชายเลยนะก็ใช่อะ
ฉันไม่อยากให้แกเดินทางผิดอ่ะโทษทีว่ะ
นี่พวกแกเป็นบ้าอะไรวะ ฉันไม่มีทางทำเรื่องเร็วๆแบบนี้หรอกนะเว้ย
แกไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
นี่วันหลังเนี่ยชวนน้ำขิงกับคุณสุชยามากินข้าวบ้านเราบ้างสิ เพราะอย่างน้อยแกสองคนคบกันเนี่ยจะได้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ด้วย
ไอการที่เธอมานั่งซึมนั่งเศร้าแบบนี้เนี่ยมันดูไม่เป็นตัวเธอเลยอะฉันว่านะ มาหาอะไรทำดีกว่า
ครอบครัวฉันกำลังจะแตกแยก พ่อนายล่อลวงแม่ฉันให้นอกใจสามีอะไปบอกพ่อของนายให้เลิกยุ่งกับแม่ของฉัน
แล้วเธอแน่ใจได้ยังไงว่าแม่เธอไม่ได้เริ่มก่อน
ไม่ว่าน้ำขิงจะคิดยังไงกับผมอะ ผมจะขออยู่ข้างน้ำขิงตลอดไปนะ